สวัสดีเพื่อนๆชาว morningmoon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ วันนี้นะครับคริปโตบอยก็มีข่าวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เกี่ยวกับ ข่าวการมาของ NPC ตัวใหม่นะครับ ก็ทางเพจ morningmoonvillage นะครับได้ อัปเดตข่าวมาเมื่อวานนะครับในเพจ morningmoonvillage นะครับเกี่ยวกับการมานะครับของ NPC ตัวใหม่นะครับที่มีอาชีพนะครับเป็นช่างตีเหล็กนะครับหรือว่า Blacksmith นะครับ เป็น upgrade shop นะครับคุณลุงชื่อว่าอะไรนะยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็จะมีระบบใหม่เข้ามา 2 ระบบนะครับนั่นคือระบบตีบวกนะครับแล้วก็ระบบย่อย NFT นะครับระบบย่อย NFT นั่นก็คือ NFT ที่เป็นพวกอาวุธนะครับเกี่ยวกับอาวุธพวกค้อนขวาน นะครับแล้วก็ไม้ตีกล่องนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับเอาอาวุธนะครับที่ไม่ top ของตัวเองหรือว่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับมาย่อยแล้วก็ไปตีบวกใส่ค้อนขวานของ top ของเรานะครับเพื่อเสริมพลังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต้องเดี๋ยวรอดูนะครับว่า ข่าวอัปเดตจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการ อัพค้อนอัพขวานนะครับตีเสริมพลังนะครับตีบวกตีเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวคริปโตบอยก็จะรีบทำมาทันทีเลยนะครับ และคิดว่าทางเกมนะครับน่าจะเพิ่มแท็บมาจากตรงนี้นะครับถ้าเรานะครับนี่นะครับแท็บตรงนี้น่าจะเพิ่มแท็บ Material มันเพิ่มขึ้นมานะครับ นะครับเวลาเราย่อยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีแท็บให้เราดูตรงนี้นะครับ และถ้าวัตถุดิบหรือว่า Material นี้นะครับเป็นโทเค็นนะครับก็จะทำให้นะครับสาย craft อาวุธขายนะครับก็จะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากการย่อยของนะครับแล้วก็เอา Material ไปขายนะครับเพื่อ ท่านสุลต่านทั้งหลายนะครับที่ต้องการบวกนะครับบวก อุปกรณ์ของตัวเองเพิ่มพลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับสาย craft ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ก็เตรียมทรัพยากรมานะแล้วก็มา craft ที่มาทิลดาตรงนี้นะครับถ้าไม่ได้ของ top นะครับก็เอาไปย่อยนะครับเป็น material นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อเรา craft ได้ของ top นะครับเราก็เก็บไว้ใช้เองนะครับส่วนของที่เราไม่ได้ top นะครับหรือว่าที่เราไม่อยากใช้แล้วนะครับก็เอามาย่อยนะครับรูปร่างหน้าตาของ Material ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็ อาจจะสามารถนำไปขายต่อได้หรือว่านะครับรับจ้างบวกอาวุธก็ได้นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ กับสาย craft นะครับที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตเพิ่มเติมนะครับจากเพจทาง morningmoonvillage นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ